รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ททบ 5 ร่วมกับ Solid Entertainment เสนอรายการ ตลาด 5 มาแล้ว
สวัสดีครับมิกมาแล้วจ้ามาต้อนรับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านร้านตลาดเข้าสู่รายการที่จะไปว่อนหาความสนุกใส่ถุงหิ้วมาให้คุณนะครับกับรายการตลาด 5 มาแล้ว คุณผู้ชมครับทุกเย็นวันอังคารเห็นมิกอย่างนี้นะครับรับรองครับมิกจะพาไปตะลุยตลาดนะครับและอาหารอร่อยต้องมีอย่างแน่นอนมิกจะพาไปว่อนชิมทุกที่เลยครับแต่ตอนนี้ครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนน่าจะเห็นอยู่แล้วด้านหลังผมนัดน้องสาวคนหนึ่งไว้ครับคือเป็นคนที่เก่งมากนะฮะเรียกว่าเก่งฉบับย่อมนะครับ ตัวเล็กฉบับกระเป๋าแต่ป่านนี้ยังไม่มาเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหนนะครับคุณผู้ชม
อยู่นี่
ว้าย สวัสดีครับน้องฮารุครับ
สวัสดีค่ะ
ไป อยู่ข้างหลังตอนไหนเนี่ยฮะ
อยู่ข้างหลังนานแล้วหนูแอบได้ยินมีคนบอกด้วยว่าหนูอะอะไรก็ไม่รู้กระเป๋ากระเป๋า
เอานานแล้ว พี่ขอโทษพี่นึกว่าน้องยังไม่มา
มาแล้ว
อันแดไปยังไงถามเลยสวัสดีก่อนอันดับแรกเคยมาหรือยังครับตลาดนัดสะพานพุทธ
สวัสดีค่ะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยดีไหมตลาดนี้ไม่ร้อนด้วย
ดีเพราะว่าตอนกลางคืน
ผิวไม่เสีย
ใช่
ตอนนี้น้องฮารุพร้อมที่จะไปว่อนกับพี่หรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราต้องทำท่าตลาด5มาแล้วก่อนนะพร้อมนะ1
โอเค โอเค
2 3 ตลาด 5 มาแล้
ตลาดห้ามาแล
้
ว
วไปครับ
ค่ะ
ช่วงแหวนแหวนว่อนตลาด ก่อนที่จะไปแหวนแว้นกัน เราต้องขอย้อนกลับไปเมื่อปี พศ 2472 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพมหานครครบ 150 ปี โดยมีพระราชดำริว่าควรสร้างพระบรมปฐมราชานุสาวรีย์และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมจังหวัดพระนครกับธนบุรีเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่สอง ต่อมาบริเวณนี้กลายเป็นสถานที่ชุมนุมทำกิจกรรมของนักเรียนหลากหลายสถาบัน เนื่อง